สวัสดีค่ะ nex โบนะคะ ก็วันนี้ก็จะพาทุกคนมาวาดรูปเค้กกันนะคะ แล้วอะไรต่อ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน nex โบนะคะ ก็วันนี้โบก็จะพาทุกคนไปวาดเค้กที่คาเฟ่ชื่อว่าฝันคาเฟ่ค่ะ อยู่แถวแถวถนนพุทธารามนะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะว่าจะมีอะไรให้โบทำบ้าง ก็คือเวลาปกติอะถ้าว่างๆโบไม่ได้มีงานหรือว่าทำอะไรโบก็จะมาคาเฟ่ค่ะทุกคนจะหาคาเฟ่ไปนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยชอบถ่ายรูปมาก เพราะว่า เราไม่อยากปล่อย IG ร้างอะ <laughs> เราต้องลงรูปอัปเดตตลอดวันนี้นะคะ แล้วก็อยู่ที่นี่เลย ฝันคาเฟ่ค่ะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็รอ เค้กของเราอยู่ค่ะ อุ้ยโดนปะ <laughs> เราก็รอเค้กนะคะ เราก็จะมา paint กัน แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะ paint รูปอะไร แต่คิดว่าจะ paint ดอกกุหลาบ แต่ไม่รู้จะวาดได้หรือเปล่า เราไปนั่งกัน โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็ได้สีมาแล้ว แล้วก็เค้ก แต่ว่าอย่างแรกที่เราจะทำก็คือ เราจะลองผสมสีค่ะ ให้ได้สีดำ เพราะว่าทางร้านบอกว่ามันยากมาก แล้วก็ไม่ค่อยมีคนทำได้ แล้วเราก็จะลองทำกันค่ะ สำเร็จแล้วค่ะทุกคนเราทำสีดำได้แหละ แต่ว่าเราไม่ได้จะมาวาดหรอก เราแค่ผสมเฉยๆ
แล้ววันนี้โจทย์ของโบคืออะไรคะ
โจทย์ของวันนี้นะคะก็คือ โจทย์วันนี้ของเราคืออยากวาดดอกกุหลาบอะ แต่ว่าดอกกุหลาบมันเป็นยังไงนะ คือหนูจินตนาการว่ามันจะเป็นก้านขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็จะมีใบ แล้วก็จะเป็นดอกกุหลาบอย่างนี้อย่างนี้ มันต้องเป็นดอกทิวลิปแน่เลยถ้าหนูวาดอะ ถ้าปกติถ้าหนูไม่ได้ออกมาข้างนอก ส่วนใหญ่จะแบบหาอะไรทำอยู่ที่บ้านก็คือเล่นกับน้องหมา แล้วก็ดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าแบบได้ออกมาข้างนอกส่วนใหญ่ก็จะแบบหาที่ถ่ายรูปอะเหมือนแบบหาคาเฟ่อย่างเช่นวันเนี้ยที่เรามากันนะทุกคน
แล้วเห็นบอกว่าช่วงนี้บอกว่าทำ thesis ปะ
ใช่ เหนื่อยมากเลยค่ะทุกคน ผมขอกำลังใจหน่อยครับ วาดอะไรอ่ะ ดอกไม้
นี่ไงนี่ไง
อุ๊ย พี่เขาดูออกทุกคน ใช่ค่ะ คือดอกไม้ดอกอะไรคะ
คาเนชั่น ไปแล้ว
เดี๋ยวค่อยกลับมาดูอีกรอบตอนเสร็จแล้ว โอเค ทุกคนดูสิ่งมหัศจรรย์อันนี้นะ ภูมิใจนำเสนอ 1 2 3ว้าว เห็นปะเห็นปะเห็นไหม สวยไหม
อันนี้คืออะไรจะกิน glitter เหรอ
ใช่ ทุกคนเป็นผงวิเศษ กินแล้วจะสวย สวยเหมือนเอลซ่า อะไร วาดเค้กต่อค่ะทุกคน
อันนี้คือวาดดอกไม้แล้วจะเอาไปให้ใครหรือเปล่า
เอาไว้ให้ตัวเองกินเนี่ยแหละค่ะ เอาให้ตัวเองกินค่ะ ไม่ได้ให้ใครเลยค่ะ ปลูกกุหลาบแดงไว้ให้เธอ 9,999 ดอก
แล้วอันนี้กี่ดอกเนี่ย
ดอกเนี้ย
ขอเขาก่อนป่ะ
ไม่เพราะว่า ดูดิพี่น้องดูวันนี้คนวาดเต็มเลยโอ้ยทุกคนหนูว่านานมากเลยนะรูปเนี้ย ใช่ไหม ชื่อช่องว่า อมยิ้มในจินตนาการของฉัน เราก็จะมาชิมกันนะคะว่า จะอร่อยหรือเปล่า ขอนึกก่อนว่ามันคือกลิ่นอะไรอะ เลมอนเหรอ อ๋อ เหมือนไอตัวครีมมันอะ เนี่ยไอครีมสีเนี่ยเหลืองๆอะ มันน่าจะเป็นเลมอนหรือสักอย่างนี่แหละแบบ มันแปลกๆอะทุกคน เราจะ ก็บอกให้คนเดียวกิน ความห่วง เอาใหม่ ใช่ อันนี้อร่อยกว่า ให้คะแนนความสวยงาม
อันนี้คือดอกไม้ที่เป็นอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์หรือเปล่าคะ
พี่เขาดูออกมันคือดอกไม้ทุกคน
ใช่ไหม
แต่ว่าจริงๆอ่ะ คือตอนแรกมันคือดอกไม้ แต่ว่าหนูมาเปลี่ยนแล้วแต่ว่ามันเป็นดอกไม้ก็ได้
เป็น อ๋อ
หรือว่ามันจะเป็นอมยิ้มก็ได้
แล้ว มันเป็นที่จินตนาการของคนเราเนาะ
ใช่ ถูกต้องค่ะทุกคน
ค่ะแสดงว่าเป็นเด็กที่มีจินตนาการวาดภาพสวยมากค่ะ
เห็นไหมบอกแล้วมันอยู่ในจิตวิญญาณ
ใช่ค่ะแล้วเป็นไงบ้างคะรสชาติ
อร่อย อร่อย
อร่อย
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เห็นไหมล่ะ มันก็สวยนะทุกคน มันสวยเว้ยเอาจริงๆอ่ะ โอ้ให้ดูอีกรอบนึง เนี่ย มันสวย ใช่ โอเคค่ะทุกคนก็หนึ่งวันของโบวันนี้นะคะ ก็เป็นวันชิวๆวันหนึ่งนะคะ พาทุกคนมาคาเฟ่มาวาดรูปนะคะ มาวาดรูปเค้ก แล้วก็มา เดินเล่นในคาเฟ่นะคะ ก็หนึ่งวันของโบก็มีประมาณเท่านี้นะคะ ก็ฝากทุกคนติดตาม nex Wonder นะคะ ฝากติดตามโบ แล้วก็เพื่อนๆทั้ง 16 คนด้วย ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube Watch Entertain หรือว่า TikTok Watch Entertain ค่ะ แล้วก็ IG ส่วนตัวนะคะ bbowbjp ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ฟากหน้านะคะ <laughs> จบ